เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่
ครับ
หลายคนตกใจนะครับ มีรายงานว่ามีการไปพบศพปริศนาสองศพ อยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ที่มีการนำมาส่งอยู่ที่ลานสินค้าแห่งหนึ่งในพื้นที่ลาดกระบัง
อืม
แล้วปรากฏว่าลักษณะสภาพศพเนี่ยโอ้โห เรียกว่าเน่าเปื่อยเลยนะ แสดงว่าอาจจะเสียชีวิตมาตั้งแต่ต้นทาง ต้นทางเนี่ยเห็นบอกว่ามาจากฟิลิปปินส์
ครับ
ฟิลิปปินส์มาส่งถึงไทย
อืม
แล้วสองศพเนี้ย
ใช่
เป็นใครนะฮะเกิดอะไรขึ้น
คือ ฟิลิปปินส์มาแหลมฉบังก่อนและแหลมฉบังมาลาดกระบัง
อืม ครับ
นะครับ
สภาพศพเนี่ยเห็นก็บอกว่าอาจจะเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าหนึ่งสัปดาห์ด้วยซ้ำเพราะกว่าจะข้ามน้ำข้ามทะเลมา ทำให้ล่าสุดคุณผู้ชมไปดูนะฮะบริเวณจุดเกิดเหตุก็คือลานสินค้าในพื้นที่ลาดกระบัง ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยได้เข้าไปตรวจสอบในตู้คอนเทนเนอร์แห่งนี้นี่ครับมีทั้งตำรวจรถไฟมีทั้งอาสากู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูเข้าไปดูนะฮะในตู้คอนเทนเนอร์ตู้ดังกล่าว วางอยู่ที่พื้นชั้นล่างนะครับแล้วด้านในเนี่ยมีรายงานว่าพบศพเป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่งนะครับไม่พบเอกสารอะไรนะครับหนึ่งในเจ้าหน้าที่ที่เข้าตรวจสภาพเนี่ยบอกว่าหลังจากตรวจสอบพบว่าศพของทางผู้หญิงเนี่ยนะครับเสียชีวิตอยู่ด้านหน้าตู้คอนเทนเนอร์ลักษณะสวมกางเกงสีชมพูเสื้อสีชมพูนะครับสวมแหวนที่นิ้วนางข้างขวากระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างลักษณะเหมือนโดนล้วงออกมาอยู่ด้านนอก ส่วนศพผู้ชายครับนอนตะแคงอยู่ข้างในฮะ ถอดเสื้อนะครับมีรอยสักที่แผ่นหลังหน้าอกและใต้ท้องแขนทั้งสองข้างคือเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาก็สังเกตนะครับว่าเอ๊ะรอยสักเนี่ย ไม่ใช่รอยสักที่พบเห็นมาก่อนในไทยด้วยนะฮะ
อืม
แล้วจากการประเมินสภาพศพลักษณะเหมือนเสียชีวิตมาไม่น้อยกว่าหนึ่งสัปดาห์ประเมินด้วยสายตาไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายไม่พบกระดูกหักไม่พบร่องรอยโดนไฟไหม้ครับ
ตำหนิรูปพรรณก็คือผู้ชายเนี่ย มีรอยสักที่แผ่นหลังนะครับที่หน้าอกเดี๋ยวผมจะเอารูปให้พี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ใต้ท้องแขนทั้งสองข้างมีรอยสักซึ่ง จากรอยสักแบบนี้ เจ้าหน้าที่ก็พูดว่าไม่เคยเห็นในประเทศไทยนะครับ ส่วนรายผู้หญิงเนี่ย สภาพนอนหงายอยู่ใน ลักษณะกางเกงกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างเนี่ยมันเหมือนถูกดึงปลิ้นออกมาทั้งสองข้างเลยที่ นิ้วนางมือขวามีแหวนหนึ่งวงเท่านั้นนะครับ ซึ่งสภาพศพเนี่ยเสียชีวิตมาแล้วมากกว่าหนึ่งสัปดาห์นะครับทางแพทย์นิติเวชมาร่วมชันสูตรเบื้องต้นเลยก็เลยให้ร่วมกตัญญูเนี่ย เก็บศพนะครับรวบรวมหลักฐานที่อยู่บนตัวเอาส่งไปพร้อมเพื่อจะส่งไปนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจให้คุณหมอตรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
นี่ฮะจากการตรวจสอบตู้คอนเทนเนอร์ดังกล่าวคุณผู้ชมครับพบว่าต้นทางเนี่ยมาจากฟิลิปปินส์นะครับตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะฮะโดยเรือที่ชื่อว่า Ever บี ดี วี ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก เอส แล้วก็มาถึงท่าเรือแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมา พอถึงท่าเรือแหลมฉบังก็ถูกส่งต่อมาที่คลังสินค้าลาดกระบังช่วงตีห้าของวันนี้นะครับก่อนที่ช่วงที่พนักงานเข้าไปตรวจเช็คตู้เนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเหม็นจังทั้งที่เป็นตู้เปล่าพอเข้าไปเช็คก็พบศพสองศพนะครับก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบคือลักษณะนี้ไม่มีสินค้าอยู่ในตู้นะฮะคุณผู้ชมครับลักษณะของตู้เนี่ยหนาสองชั้นหากเคาะจากด้านในหรือตะโกนขอความช่วยเหลือเนี่ยข้างนอกไม่ได้ยินแน่นอนนะฮะนอกจากนี้
ครับ
ล็อก ตู้เนี่ยก็ต้องล็อกจากด้านนอกเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นจึงตั้งข้อสันนิษฐานว่าศพสองศพนี้ก็น่าจะเสียชีวิตมาตั้งแต่ต้นทางแล้วลองฟังอีกช่วงนึงครับ
อืม
จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ของลานตู้นะครับว่าถ้าเผื่อปกติเนี่ย ถ้าไม่มีสินค้า ถ้ามีสินค้าเจ้าหน้าที่ถึงจะล็อกกุญแจที่ตู้ นะครับแต่ถ้าไม่มีสินค้าเนี่ย นอกนอกจากไม่ได้มีกุญแจล็อกไม่ได้มีซีล ล็อกเนี่ยก็จะจะแค่ล็อกกลอนไว้อย่างเดียวจากการตรวจสอบโดยละเอียดเนี่ยภายในไม่สามารถล็อกด้วยตัวเองได้นะครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดเราอยู่ข้างในแล้วเขามีคนล็อกประตูก็ออกไม่ได้
อยู่ข้างในถูกต้องครับถูกต้องครับแล้วก็ถ้าอยู่ในตู้เนี่ยส่งสัญญาณแค่เอามือทุบเนี่ยจะไม่รู้เลย ถ้าสมมุติว่าถูกปิดไปแล้วคนภายในจะส่งสัญญาณเนี่ย จะไม่ถ้าไม่มีเหล็กอะไรแข็งๆเคาะส่งสัญญาณนะไม่มีทางได้ยินเลยนะครับถ้าใช้มือเปล่าทุบให้ทุบแรงแค่ไหนก็
เพราะเป็นลักษณะตู้สองชั้นเหรอพี่หรือยังไงฮะ
เป็นตู้สองชั้นใช่ครับเป็นตู้หนานะครับ
นี่ฮะอ่ะเพราะฉะนั้นคงต้องตรวจสอบโดยละเอียดว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแล้วว่าที่พันตำรวจตรีณรงค์ฤทธิ์ทองทวีท่านเป็นสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจรถไฟมักกะสันเนี่ยท่านบอกตอนนี้คดีอยู่ในความรับผิดชอบของทางมักกะสันอยู่นะครับ
อืม
ระหว่างนี้แนวทางการรวบรวมพยานหลักฐานก็คงจะต้องทำให้ได้อย่างเต็มที่เพราะว่าหลังจากนี้จะต้องโอนย้ายคดีฮะไปยังสน.ลาดกระบังนะครับ หลัง สิบเจ็ด ตุลาคมนี้คุณผู้ชมครับเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการยุบสถานีตำรวจรถไฟมักกะสันไปซึ่งตอนนี้ครับอยู่ระหว่างการประชุมแนวทางร่วมกันความคืบหน้าตอนนี้ก็ตรวจสอบไปที่เกิดเหตุเบื้องต้นแล้วสอบปากคำคนพบศพคนแรกแล้วยังไม่ได้เรียกใครสอบเพิ่มเดี๋ยวจะต้องไปดูเรื่องเส้นทางการขนส่งนะฮะโดยละเอียดตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางลักษณะบอกว่าตู้ที่พบเนี่ยเป็นตู้ที่ใช้ขนส่งร่วมกันทั้งในและต่างประเทศโดยมีบริษัทที่สกรีนชื่อข้างตู้เนี่ยเป็นเจ้าของตู้นะฮะซึ่งปกติแล้วต้องมีการสำแดงที่ด่านศุลกากรของท่าเรือแหลมฉบังแต่ว่าตู้นี้ถูกสำแดงว่าเป็นตู้เปล่าไง ก็เลยถูกตั้งก็สังเกตว่าก็พอมันเป็นตู้เปล่าปุ๊บก็เลยอาจจะไม่ได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแตกต่างจากถ้าเป็นตู้ที่มีสินค้าจะต้องมีการซีลล็อกอย่างเรียบร้อยและมีระบบตรวจสอบแตกต่างกันออกไป
อืม อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลด้วยนะครับว่าตู้นี้จริงๆเนี่ยเคลื่อนย้ายมาหลายประเทศแล้วนะฮะเห็นว่า ไปทั้งจีนฮ่องกงไต้หวันฟิลิปปินส์และถึงมาไทยฮะ เรียกว่าวนไปหลายประเทศมากนะครับเพราะฉะนั้นการสืบหาต้นตอเนี่ยก็ไม่ง่ายอุปสรรคก็เยอะเนื่องจากว่ามาจากต่างประเทศแล้วก็ยังไม่พบเอกสารอะไรยืนยันพบเพียงหนังสือพิมพ์ของฟิลิปปินส์อย่างเดียวแล้วก็มีรายงานนะครับว่าเสื้อที่พบว่าตกอยู่ใกล้ตัวผู้เสียชีวิตผู้ชายเนี่ยมีการสกรีนลวดลายบ่งบอกก็เป็นสัญลักษณ์ของสมาคมหนึ่งที่ก่อตั้งในฟิลิปปินส์ด้วยนะฮะ
อืม เห็นบอกว่าเป็นอะไรสมาคมพาราดอนภาพอะไรสักอย่าง
เอออันนี้เดี๋ยวต้องไปดูว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
อืม ครับ เห็นบอกเป็นสมาคมที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนอยู่ในฟิลิปปินส์ก็ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องหรือไม่
อืม ลึกลับนะ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย